Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม ชมรมแพทย์ชนบท ออกแถลงการณ์ชมรมแพทย์ชนบท 8 ปีแล้ว พอเถอะนะ เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงจากตำแหน่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ กติกาทางสังคม เรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี รวมกันต้องไม่เกิน 8 ปี เป็นเจตนารมณ์ที่ก้าวหน้าของทั้งรัฐธรรมนูญ 2550 และ 2560 วันที่ 23 สิงหาคม 2565 นับว่าครบ 8 ปีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอย่างชัดเจน ท่านรับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 8 ปีท่านใช้อำนาจนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 8 ปี ท่านรับสวัสดิการจากภาษีประชาชนในฐานะนายกรัฐมนตรีมา 8 ปี นี่คือข้อเท็จจริงที่ตรงไปตรงมาว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมา 8 ปีแล้ว จึงถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะก้าวลงจากตำแหน่งอย่างมีศักดิ์ศรีตามเจตนารมณ์แห่งรัฐธรรมนูญ 2560 ในช่วงเวลา1สัปดาห์ที่ยังเหลืออยู่นี้ ชมรมแพทย์ชนบทขอเชิญชวนให้ทุกองค์กรในสังคมไทยร่วมกันแสดงออกสร้างกระแส 8 ปีพอแล้วกันให้กระหึ่ม ประเทศไทยยังมีคนดีคนเก่งที่สามารถทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้จำนวนไม่น้อย ขอให้นายกประยุทธ์มีสำนึกประชาธิปไตยก้าวลงจากตำแหน่งตามกติกาอย่างคนรู้จักพอ เปิดทางให้เมืองไทยเดินไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้ประชาธิปไตยได้เติบโต 8 ปีแล้ว พอเถอะนะ นายกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีความจำเป็นให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต้องมอบหมายให้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงยืนยันว่าจะไม่มีการยุบสภาก่อนวันที่ 24 สิงหาคม คำยืนยันนี้สะท้อนเป้าหมายอย่างชัดเจนท่ามกลางความไม่แน่นอนทางการเมือง ด้านหนึ่งเป็นความชัดเจนด้านนายกรัฐมนตรี อีกอย่างคือต้องการให้ความสงสัยทุกอย่างอยู่ในการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบนฐานแห่งความมั่นใจว่าคำวินิจฉัยจะออกมาในทางที่เป็นคุณ ขณะเดียวกันเท่ากับยอมรับโดยอัตโนมัติว่าความเห็นต่างต่อการดำรงอยู่ในสถานะนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาคือตัวปัญหาคือตัวทุกข์ความแหลมคมที่สุดคือไม่ได้เป็นตัวทุกข์จำเพาะต่อตัวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเท่านั้น แต่เป็นปัญหาและเป็นความรู้สึกร่วมทางสังคม ประการหลังจากนั้นเป็นเรื่องล่อแหลมอันตรายต่อการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์แม้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในด้านเป็นคุณต้องยอมรับว่าสถานะและการดำรงอยู่ของนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นเรื่องทิศทางนิติศาสตร์อย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับเรื่องทางรัฐศาสตร์หรือการเมืองอีกด้วยเนื่องจากทางการเมืองจำเป็นต้องได้รับการยอมรับอย่างสนิทใจหากไม่ได้รับการยอมรับการต่อต้านก็เป็นความชอบธรรมบทสรุปนี้ตกผลึกผ่านวาทกรรมที่ว่าเจตจำนงร่วมซึ่งจะแปลเป็นความยินยอมพร้อมใจกระทั่งดำรงอยู่ในสถานะที่เป็นอานัตจากประชาชนปรากฏการณ์ของการออกมาต่อต้านการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ที่เคยเกิดขึ้นและมีอยู่ไม่มากนักในห้วงหลังรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 2557 ณ บัดนี้ได้เริ่มก่อรูปจนเป็นกระแสขึ้นแล้วมีความเชื่อมั่นว่าการอยู่ยาวในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นปัจจัยในการสร้างคะแนนและความนิยมทางการเมืองเป็นความเชื่อตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งเดือนมีนาคม 2562 กระนั้นผลการเลือกตั้งก็ออกมาชัดเจนว่าปีกด้านการต่อต้านมีคะแนนและความนิยมเหนือกว่าและมีแนวโน้มว่าจะยิ่งเหนือกว่าในลักษณะแลนด์สไลด์ในอนาคตอันใกล้นี่คืออันตรายต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาโดยตรง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ